สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับเราสองคน NJ Channel
NJ Channel
วันนี้เราก็จะทำซี่โครงหมูย่างนะครับผม ตอนนี้ก็ ตอนแรกตั้งใจทำสปาเกตตี้แล้วกินซี่โครงหมูย่างดีกว่า
วางใช่ไหม เว เว
สปาเกตตี้คงต้องเป็นคลิปหน้าค่ะ รอติดตามชมนะทุกคน
ไปเจอกันครับไปดูกันตอนทำครับผม
ใส่ไม้ก่อน เฮ้ยทำเปลี่ยนจริงปะเนี่ย
เพิ่งเห็นไม้ครับ
ทุกคนว่าจะก่อไฟติดไหมคะ
ติดแน่นอน
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้การก่อไฟด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยร้อนจริงนะฮะ ไม่ดู
ระหว่างที่เราให้น้องโพสของเรา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคนอยากเห็นไหมคะว่าจะเป็นยังไง ขอเลยนะคะหนึ่งสอง
พี่ใจไม่เห็นนะ
ครับผมอันนี้ซี่โครงหมูครับอันนี้สูตรคุณย่าครับคุณย่าทำตั้งตัวครับสูตรนี้ คุณย่าให้เลือกระหว่างที่ดินครับกับสูตรอันนี้ผมได้เลือกสูตรนี้ไว้เพื่อก่อกำไรในชีวิตตัวเองครับ
โอ้ยน่าสงสาร
หลังจากนั้นคุณย่าตายผมก็มานี่ครับมาทำเปิดร้าน แล้วผมลองเข้า Google ดูผมก็เจอสูตรนี้ทุกสูตรเลยครับเต็ม Google เลยแสดงว่าย่าหลอกผมรู้งี้ผมเลือกที่ดินก็รวยไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งขายก็งอกนะครับเราจะหมักทิ้งไว้20 นาทีครับเราก็จะมาย่างกันครับหมักไว้ให้มันนุ่มให้มันเข้าเนื้อก่อนครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนช่วยเราเยอะมากวันนี้ทุกคน
เด็กคนนี้บอกว่าที่มันหมอไม่ร้อนเลยอ่ะ นี่ NJ Channel ไหนพูด
ไหนช่องไหนนะช่องไหนนะมาดูไหนนะเมื่อกี้อ่ะ
ช่องอะไร
อ้าว
โอ้เฮ้ยจอไปแล้ว ช่องอะไร
NG จะพังแล้ว โทรศัพท์จะพังแล้ว
ดูนะครับผมวิธีการเสิร์ฟครับ ครับเราก็ จะลงเตากันเลยครับ ไฟกำลังอ่อนๆครับ ไปเลยครับ
อ่อนจริงว่ามีคนกล้าจับไหมเนี่ย เฮ้ยหมูสุกแล้ว
ไฟก็ยังแรงๆหน่อยครับ
อันนี้คือเสียงหมูสุกแล้วเหรอ
อย่างลงเตาไฟมันแรง มาแบบรักนะครับ ยกมาข้างพ่อดิ เฮ้ยอย่าดิพี่มึงน่ะ นี่ครับนิยม
ผมเพิ่งบวชมา10 ปีเองครับ
วันนี้พาเด็กวัดเตาหลินมากินหมูครับ ครับวันนี้เรามากินแล้วครับเด็กๆ
มากินมินครับ
กินแล้ว ซี่โครงหมูครับดูไม่ออกครับ
นั่นแหละ
ซี่โครงหมูนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะย่างให้มันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนสุกว่าสีมันจะสวยครับเราก็จะลองใส่ซอสมะเขือเทศดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ชิ้นเดียวก่อนครับเดี๋ยวกินไม่ได้ มาเราก็จะถู
ถูไถๆอ่ะ
หมุนเรามาครบแล้วครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ คนหลังก็เศร้าๆเลยนะครับ
เฮ้ย
หยิบเลยหยิบเลยมาเข้ามาเข้ามา
รออะไรอ่ะลูกพี่
โยกหยิบให้โยกด้วยนู่นไปหยิบให้โยกกัน นะฮะ
เอาเป็นแบบปลาดุกก่อน
หม่าล่าอร่อยอ่ะ
นี่ไงหม่าล่า
หม่าล่าอร่อย
ก็บอกแล้วหม่าล่าอร่อยยิ่งจิ้มกับซอสมะเขือเทศอร่อยมาก
แดงไป
เป็นผู้ชม
อร่อยนะ
อร่อยนะครับ
ธรรมดาครับข้างหนน เนื้อเน้นเลยครับ
อร่อยไหมเผ็ดไหม
อร่อยกว่า
อร่อยไหม ทอดไปแล้ว เผ็ดไหม หม่าล่า
อร่อยอ่ะ ขอจิ้มซอสหม่าล่าหน่อยนะคะ อร่อยครัว อร่อย เหมือนเราไปปิกนิกอ่ะเหมือนเราไปปิกนิกแบบเองมันไม่สนใจก่อนเนี่ย แต่มันอร่อย
อร่อยไหมหยก นี่ครับ มันฉ่ำเลยอ่ะ นี่ครับจิ้มซอสมะเขือเทศ
อร่อยจริงๆ คือแค่ไม่ต้องสนใจ
โอ้โห แคะเลยเป็นกระดูก
อร่อยจริง
หมาก็ ไอ้แดง ถ่ายคลิปอยู่ ไปเลย ไอ้แดง
สปอนเซอร์มา เป็นคลิปที่อร่อยเป็นคลิปที่วุ่นวายมาก
ครับผม
อยู่ต้องกินนี่เลย
คลิปที่สองไม่มีที่ไหน
หมูย่างวุ่นวาย
มันกินกรอบมา
เนื้อเป็นไงบ้าง นุ่มไหม
อร่อย
นี่ครับนี่อันนี้เนื้อมีกระดูกเลยครับ เนื้อ
เยอะเหรอ
ดูนะ
อืม
อร่อยนะ
อืม
อร่อยนะ
ไม่มีฟังกัดเลยทุกคน
ลากขยะไปแท่เลยฮาลากไง
มันเป็นคนฉลาดเลือกที่ใหญ่
อร่อยนะ
ไม่มีฟังกัด
อร่อยนะ
ชิ้นสุดท้ายแฟนหลอกแฟนหลอกแฟน
อร่อยนะ
ไอ้แดงก็บอกขอเข้าถามเลยก็บอก
หลอก
วันหลัง
อืม
อร่อยนะ
อืม
เนื้อในแบบไม่สุกมากครับ ก็สุกแต่ว่าไม่มาก ก็อาจเหนียวหน่อย ดูอ่อนนะ ความแข็งนะ
หมดแล้ว
เกลี้ยงครับ ไม่กี่นาที
ทำตั้งนานกินได้แค่3 นาที
ทำ3 ชั่วโมงกิน3 นาทีครับ
เอาดูคลิป
อร่อยนะ